มันกัดแล้ว กัดแล้ว มันกัดแล้ว กัดแล้ว นี่กัดกบยางนิวตรอน สีเขียวเหนี่ยวซับ มันกัดแล้ว กัดแล้ว มันกัดแล้ว กัดแล้ว มันกัดแล้ว กัดแล้ว กัดริมริม เลาะลิ่ง เลาะลิ่ง เลาะริ่ง เลาะริ่ง แนวสาหร่าย ชายหญ้า ไซส์ดีด้วย นี่ทุกคนมาแล้วแต้มแรก ไซส์ 3 ขีด 4 ขีด นี่กัดกบยางนิวตรอน สีเขียวเหนี่ยวซับ แม่ ไม่ได้ใช้นานก็ยังหมานเหมือนเดิมนะครับ ดูตัวอ้วนๆ เรียวๆ กำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่ นี่อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ว่ากบยางนิวตรอนเนี่ย ปลากัดแล้ววัดนะ เบ็ดพลิกทุกตัว นี่ เป็นลักษณะแบบเนี้ย เนี่ย เบ็ดเปิดจังๆ วัดปลาเนี่ย เบ็ดคมๆ ไม่มีพลาด เบ็ดคมมาก แข็งๆ คมๆ เลย กบยางนิวตรอน นี่ ของน้ามิ้นสารลัวนะครับ นักตกปลาอ่างทอง เหยื่อดีมีคุณภาพ